สบายดีพี่น้อง ชมป่าชมดงชมเฮือนชมซานพี่น้องเอ้ยกกไม้กกตอกบ้าน Mae ath หลายหลาย Mae ath พามาชมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ พามาชมหว่านไฟ หว่านไฟใจเหลืองกับใจดำพี่น้อง หว่านไฟใจเหลืองใบมันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง ใบมันจะเป็นแบบนี้ ใบยาวๆพี่น้อง แบบเดียวกันแหละกับหว่านไฟใจดำแต่ว่าใบมันจะยาวเนาะ น้อยยาวพี่น้อง ใจของเพิ่นจะเป็นลักษณะสีเหลือง หว่านไฟใจเหลืองอันนี้พี่น้องเอ้ย ใจมันจะเหลือง หอมเนาะ ยิงท้องยิงไส้นี่ยำกินดีเลยพี่น้อง แล้วก็มีหว่านไฟใจดำอีกพี่น้องเอ้ย Mae ath พามาเบิ่ง หว่านไฟใจดำอันนี้พี่น้อง มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ กลิ่นคือกันกลิ่นของมันเนาะ เป็นหางไม้ดีอันนี้คือพี่น้องเอ้ยไผบ่ทันเคยเห็น Mae ath พามาเบิ่งเด้อพี่น้อง Mae ath กลมาว่าสิไปต้มกินมื้อนี้เนาะ หว่านไฟใจดำเป็นลักษณะแบบนี้ใบมันพี่น้อง ต้นมันจะมีสีสีเขียวช้ำๆพี่น้อง Mae ath กลมาแล้วตอนนี้สิต้มกิน นี่ เป็นแบบนี้พี่น้อง อันนี้เอิ้นว่าหว่านไฟใจดำพี่น้องเอ้ยเป็นแบบนี้ล่ะนี่ หว่านไฟใจเหลืองเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ต่างกันอย่างขัดขันเลยพี่น้อง อันนี้เอิ้นว่าใจเหลือง ตัวนี้เอิ้นว่าใจดำเนาะ แต่ละอันมีสรรพคุณดีคือพี่น้องเอ้ยเป็นยาเด้อพี่น้องเด้อ Mae ath พามาชมพี่น้องเอ้ย หว่านไฟใจเหลืองใบมันจะเรียวยาวพี่น้อง พามาเบิ่งเด้อจุดแตกต่างกันพี่น้อง ปลูกไว้เด้อเป็นยาเด้อพี่น้องเด้อ